ฮัลโหลมาสวัสดีกันนะคะลูกค้า มาวันนี้นิชาจะพามา ดูบ้านนะคะ ซึ่ง จะเป็นพื้นสักนะคะลูกค้านะ พื้นสักสวยๆกันเลยนะคะ หน้า13นะคะลูกค้า หน้า8แล้วก็ หน้า12หน้า11นะคะ ดูความลายของเขานะคะอันนี้จะอยู่ที่หน้า13นะลูกค้า ลวดลายไม้สักก็จะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ สำหรับหลังนี้ กว้างยาวจะอยู่ที่12คูณ12กันเลยนะคะ คือค่อนข้างจะกว้างนะคะลูกค้า เสาทั้งหมดมีอยู่25ต้นนะคะลูกค้า25คือเฉพาะตัวบ้านนี่นะคะ25ต้นนะคะ ส่วนความยาวจะอยู่ที่7เมตร6เมตร แล้วก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ5เมตรด้วยนะคะ ช่วง ข้างๆเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ5เมตรนะคะลูกค้า ช่วงกลางๆน่าจะอยู่7เมตรนะคะ คือเสายาวลวดนะคะ เสายาวลวด กระพี้เขาควายนะลูกค้า นะคะ เป็นเสากระพี้นะคะ หน้า6แล้วก็หน้า7นะคะลูกค้านะคะ แล้วก็อาจจะมีไม้เต็งปนบ้างนะคะ ต้องดูแต่ส่วนมากจะเป็นกระพี้นะคะ กระพี้เขาควายสวยมากๆเลยนะคะลูกค้า เดี๋ยว จะพาไปดูลวดลายตรงไหนใกล้ๆดีเนาะ อันนี้นะคะ นี่นะคะลวดลายกระพี้นะคะ ลูกค้า ต้องไปดูข้างล่างจะเห็นลายชัดๆนะคะ จะเห็นลายเขาชัดๆนะคะ นี่นะคะกระพี้นะคะลูกค้าดูนะคะ กระพี้เขาควายแทบจะทั้งหลังนะคะสำหรับเสานะคะ เรามาดูพื้นกันนะคะ สำหรับพื้นจะอยู่ ความยาวจะอยู่ที่7เมตร6เมตร4เมตรนะคะลูกค้า หน้าก็จะมีตั้งแต่หน้า8หน้า10หน้า11หน้า12หน้า13นะคะลูกค้านะ นี่นะคะสำหรับความยาวนะคะ ก็จะมีแบบนี้เลยนะคะ กว้างๆแบบนี้นะคะลูกค้า12คูณ12พื้นที่จะอยู่ที่144ตารางเมตรนะคะ สำหรับไม้เครื่องก็จะมี จะเป็น กระพี้ก็มีนะคะสำหรับไม้เครื่องนะคะ แล้วก็ เต็งนะคะลูกค้าแล้วก็ไม้เต็งนะคะ แล้วก็ไม้สัก มีบ้างนะคะปนนะคะลูกค้า ส่วนฝาก็จะ สวยๆหนาๆอย่างนี้เลยนะคะ จะอยู่ที่หน้า7หน้า8นะคะลูกค้า หน้า7หน้า8มีอยู่นี่อีกห้องหนึ่งค่ะจะเป็น มีไม้รวมปนอยู่บ้างนิดหน่อยนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ ไม้รวมก็คือไม้ตะค้ำนะคะลูกค้าไม้ตะค้ำปนอยู่นิดหน่อยนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นไม้สักทั้งหมดนะคะ นอกนั้นจะเป็นไม้สักทั้งหมดส่วนฝาตรงนี้จะเป็นไม้รวมนะคะลูกค้าตรงนี้จะเป็นไม้รวมส่วนฝารอบบ้านจะเป็นไม้สักนะคะลูกค้านะ ไม้สักจะอยู่ที่ประมาณหน้าเดี๋ยวนิชาดูให้แล้วก็ค่อนข้างจะหนานะคะ ยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ7 เมตรนะสำหรับฝานะคะ6 เมตร7 เมตรกันเลยนะคะ ฝาจะอยู่ที่หน้า9นะคะลูกค้า ฝาอยู่ที่หน้า9สำหรับความหนา โอ้โหลูกค้า ความหนาของฝาก็คือเกือบนิ้วนะคะลูกค้า2 เซนครึ่งนะคะลูกค้า เกือบนิ้วนะสำหรับฝาความหนาสวยมากนะคะหลังนี้สวยมากๆนี่นะคะสำหรับ ลวดลายช่วงนี้จะเป็นมีไม้มะม่วงอยู่ประมาณ3แผ่นนะลูกค้านะ ไม้มะม่วงป่านะคะ ล็อกนี้มีไม้มะม่วงป่า3แผ่นแล้วก็จะ น่าจะเป็น มะค่านะคะลูกค้ามีมะค่าปนนะคะ นี่นะคะสำหรับ ความงามหลังนี้คือเอี่ยมๆอย่างนี้เลยนะคะลูกค้า3ล็อกนี้จะเป็นสักหมดเลยนะคะลูกค้า อันนี้ล็อกที่1นะคะลูกค้าอันนู้นล็อกที่2นะคะ นี่ล็อกที่2นะคะ ล็อกที่2ยาวไปจนนู่นเลยนะคะก็คือสักนะคะ แล้วก็ล็อกที่3ก็คือล็อกนี้นะคะ อันนี้จะเป็นล็อกที่3นะคะสวยๆอย่างนี้ก็คือสักหมดเลยนะคะลูกค้านะ นี่นะคะ หลังคาก็จะเป็นกระเบื้องนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ เสานี่โคตรเลยนะคะสวยมากๆบอกเลยสวยมากๆนะคะ หน้า7ข้างบนจะอยู่ที่หน้า6หน้า7ส่วนข้างล่างจะใหญ่หน่อยนะคะหน้า7หน้า8นะคะลูกค้านะ สำหรับหลังนี้ก็คือจะมีหน้าถังเป็นไม้สักนะคะลูกค้า ไม้สักซึ่งจะหนาอยู่ประมาณนิ้วนึงนะคะไม้สักหน้าถัง ความสูงก็น่าจะ1.50 เมตรนะคะลูกค้า สำหรับพื้นเรามาดูความหนากันเลยนะคะความหนาของพื้นนะคะ อยู่ที่3 เซนนะลูกค้า นะหนา3 เซนหลังนี้นะคะสวยๆเลย
นี่
ส่วนข้างนอกตรงนี้จะเป็นมะค่านะคะลูกค้า
เออ นั่นเลย
ข้างนอกจะเป็นมะค่า นี่ที่ระเบียงนะคะ ระเบียงบ้านจะเป็นมะค่านะคะอยู่ที่หน้า12 13นะคะลูกค้า นะคะอยู่ที่หน้า13เห็นไหมคะนี่นะคะ สายตานิชาไม่พลาดนะ หน้า13บางแผงก็12อาจมีอยู่นิดหน่อยแต่ส่วนมากจะเป็นหน้า13นะคะ นี่นะคะ ส่วนมากจะเป็น13มีตะค้ำใช่ไหมเหมอ
คำมี6 แผ่น
ตะค้ำมี6 แผ่นเนาะ
5แผ่น 5 แผ่น
5 แผ่น6แผ่นเนาะ
5 แผ่น6 แผ่นตะคำเนี่ย
โอเคอันนี้มีมะม่วงนะ
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่มะม่วงมันคึก
ไม่มะคึกใช่ไหม
มันจะคึก
ไม่ใช่มะม่วงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคหนูก็กลัวจะเป็นมะม่วงมาทึกนะ
มะม่วงไม่มีเลย มะม่วงไม่มีเลยเนี่ยมีจับมีสองแผ่นเนี่ย
เห็นแล้วหนูเห็นแล้วไม้สักมี2แผ่น
จับมือมีสองแผ่นเนี่ย นี่มารวมมีแค่นี้เลยนั้นไม่ซักไม่เลยแต่ฝานี่มันจะเป็นใบนี่เลย
ฝานี่ไม่รวมหน่อยนึง
ฝานี่ไม่ใช่ไม้สักเป็นไม้ยาง นี่เราไม่สักต้องมันป่ารอบๆมา
โอเคเดี๋ยวเราจะ ไปดูข้างล่างก่อน แล้วตรงนั้นนะเขาให้เราไหมข้างหลัง
นุ่มไปถามมันถามเนี่ย
เขาไม่ให้ใช่ไหม
นั่นนั่นนั่น
ลุงเหมอลองถามให้หนูหน่อยดิเขาให้ไหมเดี๋ยวนี้เราจะพาไปชมเสาข้างล่างนะคะ
ถามแล้วลุงบอก
ลูกค้านะ
เอาพ้นตกจากที่ไป3
มาเรามาดูไม้เครื่องข้างล่างกันโคตรสวยเลยเนาะ
โล เดี๋ยวนี้ไม่ไปแรงแล้ว
มันจะได้เป็นแบบ เดียวเลยเนาะ
ต้องไปป้อมที่เขา
นี่นะคะลูกค้า
ไปป่า
เรามาดูรอบบ้านกัน
มันได้หน่อยก็ถึงใน ก็ไม่ไกลเท่าไรนะคลอง
นี่เลยค่ะสำหรับ
ไม่มีคลอง
บ้านจะคือค่อนข้างจะกว้างมากๆนะลูกค้าดูเสานะคะ
เพราะมันไม่มีคลอง
เสาล่างจะอยู่ที่หน้า8
เพราะ มันมีข้างบ้านของใหญ่เป็นสะพานใหญ่
กระพี้นะลูกค้า นี่นะคะ หน้า8เห็นไหมคะลูกค้านี่นะคะ
ช่วงนั้น
อันนี้จะอยู่ด้านล่างนะคะลูกค้านี่ความยาวจะอยู่นู่นเลยนะคะเห็นไหมคะ
มันจะเลยบ้านเล็กๆน้อยๆมันจะ
อ๋อไอ้เล็กอยู่บนนู่นน่ะ
สวยๆอย่างนี้เลยนะคะลูกค้านี่
ไม่จะมีที่ข้ามเลย
นี่นะคะสวยๆอย่างนี้เลย
อ๋อไอ้เรื่องมีเลยไปเล็กไปมี
เดี๋ยวเรามาดู
ผ่านสะพานบน
ลวดลายนี่นะคะ
นี่แค่ตัวบ้านนะนุ่มนุ่มไม่ได้รู้ไหมหมดเนี่ย
นี่นะคะ
เริ่มไม่ได้แค่นี้แค่ตัวบ้านแค่ตัวบ้าน
อ๋อแค่ตัวบ้าน
ลายของ สวยๆเลยนะคะ
บ้านเล็กมันออกมาอยู่นอกมันอยู่บน
ฝานะเป็นไง
เลยไปเล็กไปมี
ฝาข้างนี้จะอยู่ที่หน้า12เลยนะคะลูกค้า นี่นะคะหน้า12อ่ะ สำหรับ เสาทั้งหมด25 26 27 27ต้นนะลูกค้าถ้ารวม2ต้นนี้ด้วยนะคะ27ต้นนะ โอเคเดี๋ยวเรา ใครสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะเดี๋ยวนิชาขอไปคิดแป๊บนึงนะคะลูกค้า
ตายมันจริงเหมือนก็สอนมาแล้ว
ว่าเราจะนำเสนอราคาเท่าไหร่นะคะ